สวัสดีครับน้องๆเทคนิค ยี่สิบสาม นะครับ ก็เอ่ออย่างที่บอกไปว่าวันจันทร์นี้นะครับเราจะมีกิจกรรมมากมายเลยสำหรับฝ่ายเทคนิคนะครับแต่ถามว่าทำไมจะต้อง มาถึงขั้นทำวิดีโอแถลงการหรือว่าบอกขนาดนี้ทำไมไม่โพสต์บอกใน Facebook ธรรมดา ก็เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย พวกกูว่าง <laughs> ว่างจัดนะครับอยากทำวิดีโอแต่ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่า เหมือนกับมันมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่จะต้องคิดว่าคุยกันแล้วก็น่าจะ มีความเข้าใจชัดเจนกว่า นะครับเข้าใจมากขึ้นเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะ วันจันทร์นี้นะฮะขอเรียกมันว่า ดูเวอร์หน่อยนึงเป็น ยี่สิบสาม Monday Project แล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมเราจะเยอะมากสำหรับวันจันทร์นี้นะครับอย่างเช่นจะมีการเวิร์กช็อปกล้อง ดี วี นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การถ่ายทำรายการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องการใช้อุปกรณ์ยังไงให้ถูกต้องนะครับการใช้ wireless นะฮะจะต้องทำยังไงให้ถูกต้องนะครับไม่แน่นะฮะอันนี้คือแถมอาจจะเป็นแถมอันนี้เป็นส่วนที่ไม่แน่อาจจะถ้าเกิดว่าฟลุกๆอาจจะได้ตัวมอนิเตอร์แล้วก็ dolly มาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่แน่นะฮะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์ต่างๆนี้เป็นฝ่ายเทคนิคของภาควิชา Broadcasting เพราะฉะนั้นจะต้องใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องเรามีโอกาสได้ใช้ก่อนใครเราก็ต้อง สามารถนำไปถ่ายทอดให้คนอื่น ได้นะครับเราก็สามารถเป็นแกนนำในเรื่องของ production ให้กับภาควิชาได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้ได้จับได้ใช้ก่อนคนอื่นนะครับและเผลอๆอาจจะมากกว่าคนอื่นด้วยนะฮะก็ สิ่งที่จะมาพูดในวันนี้เป็นเรื่องของการ แบ่งทีมทำงานในฝ่ายเทคนิคนะครับในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปทีนี้ว่าในปีนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ย เล็งเห็นกันแล้วว่าควรจะแบ่งเป็นสี่อย่าง นะครับนั่นคืออย่างแรกเป็น Editor หรือตัดต่ออย่างที่สองเป็นในเรื่องของ Sound อย่างที่สามเป็นกราฟิกอย่างที่สี่เป็น Footage นะฮะ ซึ่งจะน้องๆหลายคนถามถึงรายละเอียด วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ารายละเอียดแต่ละอย่างเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอย่างที่หนึ่ง ตัดต่อง่ายๆเลยครับ ตัดต่อทีมตัดต่อเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็น วี ที อาร์ ต่างๆนะครับ เอ็ม วี นะฮะหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับที่มันจะต้องตัดต่อนะครับหวังว่าเข้าใจกันเพราะมันไม่ยากก็ทับศัพท์เลยตัดต่อนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปทางนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างที่สองกราฟิก อ่าอันนี้หลายคนค่อนข้างจะ สงสัยว่ามันทำอะไรบ้างกราฟิกในที่นี้เนี่ยพี่ขอบอกเลยว่าเราหลักๆที่เห็นนะครับก็จะเห็นแต่ interlude ใช่ไหม interlude ภาค interlude อะไรอย่างนี้แต่ว่า ต้องบอกเลยว่า ทีมกราฟิกเนี่ยจะต้องทำทั้งเป็นในส่วนของ motion graphic แล้วก็เป็นกราฟิกแบบสิ่งพิมพ์ เป็นภาพนิ่ง เพื่อ support งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น support ในส่วนของตัดต่อด้วย บางทีตัดต่ออาจจะต้องการเป็น lower third นะฮะที่ขึ้นชื่อหรือขึ้นอะไร หรือกราฟิกเนี่ยก็ต้องทำงานไป support ให้กับเขาด้วยนะครับ หรือว่า งานพากย์นะครับ เทคนิคไม่ได้ทำแค่งาน present พากย์อย่างเดียว อาจจะมีหลาย ๆ งานไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ Showcase Open House b y n e a คืนสู่เหย้า อะไรต่าง ๆ นานา เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว กราฟิก เป็น motion graphic เนี่ยก็จะอาจจะเป็นในส่วนของ interlude พากย์นะครับ หรือว่า motion เป็นกราฟิกเคลื่อนไหวต่าง ๆ นานา ถามว่าหลายคนถามว่าถ้าเป็นกราฟิกสิ่งพิมพ์จะทำอะไร นี่เลยครับ ปีที่แล้วอันนี้มีตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นโปสเตอร์งาน บี อาร์ Showcase ที่จัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกราฟิกสิ่งพิมพ์ ยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนะครับ ที่ต้องทำบางส่วนนะครับ ก็อย่างเป็นพวกโปสเตอร์ การออกแบบการ เขาเรียกว่าอะไร การให้ Art Direction ต่างๆ การให้สีต่างๆนะครับ ก็คือต้องออกแบบด้วย แล้วก็ทำเป็นกราฟิก ออกมาเป็นงานอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็กราฟิกเอาสรุปง่ายๆเลยกันในส่วนงานกราฟิกนะครับ motion graphic ก็จะเป็นพวก interlude หรือว่ากราฟิกอะไรที่มันต้องใช้การเคลื่อนไหวต่างๆ นานา ส่วนกราฟิกที่มันเป็น ภาพนิ่งๆเนี่ยนะฮะ หรือว่าเป็นสิ่งพิมพ์ต่างๆ ก็จะเป็นพวกโปสเตอร์ หรือว่าสิ่งพิมพ์อะไรทั่วๆไปนะครับ ต่อไป footage แน่นอนครับ ถ้าไม่มี footage ทุกอย่างจะไม่สามารถทำได้ วี ที อาร์ ไม่สามารถเกิดได้ อะไรต่างๆนานาก็ไม่สามารถทำได้ จริงไหมฮะ ทีม footage เนี่ย ก็จะแบ่งเป็นก็คือก็คือจะเป็นแกนการเก็บภาพนั่นแหละครับ ก็คือจะทั้งเป็นภาพนิ่ง และภาพวิดีโอ นะฮะ ก็จะเป็น footage งานต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าทุกๆงานเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บ footage เพื่อมาทำ อาจจะเก็บไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นคลังเพื่อสามารถทำเอาไปออกไปใช้งานต่างๆได้นะครับ เป็นอาจจะเป็น เอ็ม วี เซอร์ไพรส์เพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่พวกเรา create เอา แล้วก็อย่างสุดท้าย จะเป็น sound sound เนี่ยนะฮะ อย่างงาน present ภาคเนี่ยจะหนัก sound มากเลย เพราะ sound เนี่ยจะใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียงนักแสดงต่างๆ sound effect การอัด dialogue ต่างๆ เพลง ดนตรีต่างๆนะครับ เยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ครับ ทีม sound จะต้อง ครอบคลุมบริหารจัดการไปในเรื่องของ พวกเครื่องเสียง มิกเซอร์หรืออะไรต่างๆ นานาด้วยในงานต่างๆ ไม่ใช่แค่นี้ บี อาร์ Showcase ก็ต้องมีใช้ sound เยอะแยะมากมายนะครับ เอ่อไบเนียคืนสู่เหย้า อะไรต่างๆ ก็ต้องมี sound วี อาร์ เกมบอร์ดครับอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้ sound ใช้ลำโพง เยอะแยะมากมาย อันนี้คือ สี่ หลักนะครับ สี่ ทีม ที่ให้ไปตัดให้ไปคิดให้ไปตัดสินใจให้ให้เลือกกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าเลือกตามความชอบตามสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับไม่ต้องเลือกตามเพื่อน ไม่เก่งไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาฝึกเข้ามาเรียนรู้เฉพาะทาง เฉพาะด้านไปอีกทีหนึ่งนะครับให้ คือที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า หนึ่งคือมันจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้กับฝ่ายเราด้วยนะครับสองคืองานจะไม่กระจุกจะเกิดการกระจายงานก็จะแบ่งเบาภาระได้ทำงานกันทั่วหน้านะฮะ แล้วก็สามพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ย อาจจะชอบไม่ทุกอย่างหรอก ซึ่งอันนี้มันก็ช่วยได้ให้เราแบบว่าถนัดไปได้ทำในเฉพาะด้านถนัดไปเฉพาะด้านไปเลยนะครับแล้วก็บางคนหลายคนคิดว่าเอ๊ะรักพี่เสียดายน้องอยากจะทำนู่นอยากทำนี่หลายๆอย่างอันนี้ไม่เป็นไรเราลองเลือกอย่างหนึ่งที่เราสนใจมากที่สุดเนี่ยแล้วอย่างที่ต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะไปช่วยเพื่อนทำได้คือเราไม่ได้แบ่งกันชัดเจนขนาดนั้นนะครับเราก็ยังทำงานกันในฝ่ายเหมือนเดิม ที่เพียงแค่ว่าเราจะแบ่งชัดเจนเป็นทีมเพื่อที่ว่าการทำงานจะได้มีประสิทธิภาพขึ้นแต่ว่าถ้าเราใครสนใจอันอื่นหรือว่ามีไอเดีย ในการทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถไปช่วยเพื่อนไปเสนอเพื่อนได้เหมือนกันนะครับก็คือยังไงเราก็ยังเป็นทีมเทคนิคอยู่ดีนะฮะ อันนี้ก็เป็น มาบอกไว้นะครับให้น้องๆตัดสินใจที่จะเลือกในวันจันทร์นี้นะครับ ไม่มีอะไรละก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคิดดีๆนะครับไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าชิลๆสบายๆเลือกตามที่เราสนใจที่เราอยากจะทำนะครับไว้เจอกันวันจันทร์ครับ